วิเคราะห์ตัวอย่างล่าสุดของซุปเปอร์แมน การเลือกของคุณ การกระทำของคุณ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ซะ อันดับแรกที่เราได้จากตัวอย่างเลยนะครับ คือบทสัมภาษณ์ของโลอิสเลนกับซูเปอร์แมน ซึ่งฉากนี้เนี่ยทำให้เรารู้แล้วว่าโลอิสเลนเนี่ยรู้ตัวตนที่แท้จริงของซูเปอร์แมนนะครับว่าเขาคือคลาร์กเคนต์แล้วในระหว่างบทสัมภาษณ์เนี่ยเราจะรู้ว่าต่อให้ซูเปอร์แมนเนี่ยจะเป็นคนที่ดีสักแค่ไหนก็จะมีคนจ้องจับผิดแล้วบอกว่าเขาเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีอยู่ดีซูเปอร์แมนฉบับนี้นะครับเขาไม่ใช่เทพเหมือนดั่งแซ็กสไนเดอร์นะครับแต่เขาก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่มีความรู้สึกนึกคิด มีคนชอบ มีคนเกลียด ไม่ใช่เทพเจ้าที่มีแต่คนสรรเสริญนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าซูเปอร์แมนฉบับนี้มันมีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในฉากที่ซูเปอร์แมนเนี่ยตกมาจากฟ้าแล้วมีพี่บังเข้าไปช่วยนะ เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอบอุ่นว่ะพี่บังคนนี้ เอานิ้วไปเลยนะ นิ้วโป้ง ต้องชื่นชมจริงๆ และระหว่างนั้นเราก็จะรู้ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเข้าไปหยุดสงครามด้วยไปช่วยเหลือคนที่ถูกผลกระทบ ซึ่งไอการไปช่วยสงครามเนี่ยทำให้ไปเข้าประเทศแบบผิดกฎหมายนะครับทำให้รมต.กลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่พอใจอารมณ์ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยไปสะเอะเหลือเกินซูเปอร์แมนก็อารมณ์แบบว่าเฮ้ยกูก็ช่วยคนหรือเปล่ากูทำความดีทำไมมึงต้องห้ามอ่ะจะต้องให้มีคนตายก่อนเหรอคนจะตายนะเว้ยกูก็ต้องช่วยดิอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งฉากต่อมานะครับเราจะเห็นว่าซูเปอร์แมนเนี่ยถูกจับกุมโดยหัวหน้าองค์กรอาร์กัสที่มีชื่อว่าริกแฟกซีเนียนนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐซึ่งไอหน่วยงานอาร์กัสเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเรื่องซูเปอร์ฮีโร่หรือผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ metahuman เอาง่ายๆคือเอาง่ายๆว่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมีพลังเยอะฉะนั้นจะต้องมีองค์กรหรือหน่วยงานที่ดูแลหรือควบคุมให้ทางด้านของฮีโร่เนี่ยมันไม่นอกคอกให้มันอยู่แต่ในกรอบนะครับแล้วดูทรงแล้วพี่ซุปเนี่ยคงอาจจะไปทำอะไรผิดคือมีคนหมายหัวเขาอยู่แล้วแหละพี่ Lex Luthor แน่ๆที่จะต้องหัวกับหน่วยงานออกัสนี้นะครับแล้วสิ่งที่เราจะเห็นก็คือคนที่คุมด้วยเนี่ยคุมในการจับกุมซูเปอร์แมนนะคือ Ultraman กับทางด้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนามว่า The Engineer นะครับซึ่ง2ตัวละครนี้เรารู้อยู่แน่ๆว่าเป็นตัวร้ายอย่างแน่นอนแล้วต่อมาเนี่ยซูเปอร์แมนอ่ะก็จะได้ไปถูกจับกุมอยู่ในคุกขังที่หนึ่งซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันคือสถานที่ไหนจะเดาว่า Lex Luthor กับองค์กรอาร์กัสเนี่ยน่าจะร่วมมือกันทำบางสิ่งบางอย่างและในที่จับกุมคุกนั้นเนี่ยเราจะเห็น metahuman คนหนึ่งครับซึ่งเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ใน comic ที่ก็มีชื่อเสียงอยู่ที่มีนามว่า Metamerpho ครับ Metamerpho ในช่วงแรกเนี่ยเราคิดว่าเขาจะเป็นตัวร้ายใช่ไหมครับแต่พอมาตัวอย่างล่าสุดนี้ฟันธงแล้วครับพี่แกไม่ใช่ตัวร้ายอย่างแน่นอนต้องถูกบังคับขู่เข็นหรือหลอกใช้เป็นแน่แล้วพี่แกเนี่ยมีแสงเขียวๆอยู่ด้วยแขนนะซึ่งแน่นอนครับนั่นคือจุดอ่อนและจุดเป็นสิ่งที่จะสามารถฆ่าบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนของเราได้นั่นมีชื่อแรกว่าคริปโตไนท์ครับ ไอ้แร่นี้เนี่ยแล้วทำไมมันต้องไปเกี่ยวกับ Metamerpho ล่ะครับพี่ Metamerpho เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุนะครับตัวเขาเนี่ยมีสสารที่จะสามารถแปลงเป็นธาตุต่างๆได้ธาตุเหล็กธาตุอะไรก็แล้วแต่ซึ่งไอ้คริปโตไนท์เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสสารที่ Lex Luthor หรือองค์กร ARGUS เนี่ยต้องการที่จะให้ Metamerpho สร้างขึ้นมาเพื่อจะไว้ปราบซูเปอร์แมนนะครับซึ่งในตัวอย่างเราจะเห็นว่าซูเปอร์แมนแพ้คริปโตไนท์อย่างชัดเจนจนไอ้มีไอ้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยส่งหุ่นยนต์มาลองทดสอบตีซูเปอร์แมนแล้วร้องอย่างหมาเลยครับสงสารซูเปอร์แมนจริงๆพอจบจากฉากนี้ไปเนี่ย เราจะเห็นตัวละครที่หน้าตาแปลกๆกลมๆเหมือนหุ่นยนต์ตัวอะไรบางอย่างซึ่งตัวนี้มีนามว่า Hammer of Bolavia ครับมันพ่นแสงออกจากตาเป็นลำแสงเลเซอร์สีแดงด้วยนะซึ่งเราไม่รู้ว่าภายในชุดนั้นเนี่ยเป็นใครแต่ตัวละครนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมามีพลังพอๆกับซูเปอร์แมนเลยเหาะเหินเดินอากาศได้มีพละกำลังที่เหนือมนุษย์นะครับแล้วก็โคตรถึกโคตรทนเราจะเห็นว่าโหซัดกันใหญ่เลยนะครับแล้วผมจะขอตัดฉากมาพูดเกี่ยวกับ Ultraman กับ The Engineer กันหน่อย Ultraman เนี่ยดูท่าทางนะน่าจะเป็นร่างโคลนของซูเปอร์แมนแต่เราไม่รู้ภายใต้หน้ากากแบล็กนัวนั้นเนี่ยเขาคือใครกันแน่จะเป็นเดวิดคอนเดนสเวตที่เป็นร่างโคลนไหมหรืออะไรยังไงจะต้องรอติดตามชมกันต่อไปแต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันในตัวอย่างนี้ก็คือ The Engineer ครับผู้หญิงคนนี้นี่เองในตัวอย่างนี้เราเห็นว่าเธอเนี่ยโชว์ความสามารถโชว์ power เยอะมากกว่าในตัวอย่างอื่นๆมากมายนะซึ่งตัวละครนี้นี่ก็เป็นหนึ่งอดีตซูเปอร์ฮีโร่ใน comic แต่พอตัดภาพมาปัจจุบันแล้วเธอกลายเป็นตัวร้ายเพราะบางสิ่งบางอย่าง แล้วเธอเนี่ยมีพลังเกี่ยวกับนาโนไนท์นะครับเป็นพลังที่อารมณ์แบบว่าเรานึกคิดอยากสร้างอะไรร่างกายของเราก็จะเป็นสิ่งนั้นได้ในตัวอย่างเราเห็นว่าเธอเนี่ยสร้างให้แขนสองข้างเนี่ยกลายเป็นเครื่องจักรบางอย่างที่ตัดทุกอย่างสับแหลกไม่สนลูกใครซึ่งนาโนไนท์เนี่ยมันอารมณ์เหมือนคล้ายๆนาโนเทคของไอรอนแมนหรือให้นึกสภาพประมาณหรือคล้ายๆนาโนบอทของทางด้านของ Big Hero 6ประมาณนั้นคิดอะไรก็สร้างขึ้นมาแล้วเธอเนี่ยยังสามารถควบคุมเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรได้อีกด้วยเป็นอะไรที่โอ้ว้าวตัวละครนี้เจ๋งกว่าที่คิดนะแล้วพอฉากต่อมาเนี่ยทางด้านของ The Engineer กับทางด้าน Lex Luthor ครับบุกมายังป้อมปราการแห่งความสันโดษของซูเปอร์แมนแล้วก็มาบุกทำลายหมดเลยรวมถึงทำลายหุ่นเคเลสครับหุ่นอารักขาที่ดูแลซูเปอร์แมนหรือป้อมปราการสันโดษนี้อีกด้วยน่าสงสารมากๆนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเห็นฉากซูเปอร์แมนกำลังโอบกอดหุ่นเคเลสอยู่นะครับแล้วในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นการปะทะระหว่าง The Engineer กับทางด้านของคริปโตครับผมรักคริปโตเลยถีบยอดหน้ามันสะใจสุดๆนะครับแต่เราก็ไม่รู้จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะว่าพี่เล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยบุกมาที่นี่ทำไมบุกเพื่อมาจับกุมหรือบุกเพื่อมาหาบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าซึ่งเราก็ต้องมาตั้งข้อสังเกตดีว่าไอ้ฉากที่ซูเปอร์แมนตกลงมาแล้วคริปโตเนี่ยพามาที่ป้อมปราการนี้แล้วฉายลำแสงเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยนั่นคือก่อนหรือหลังเหตุการณ์นี้นะครับ และฉากต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นกลุ่ม Justice League International นะครับซึ่งเป็นทีมที่ทางด้านของ Maxwell Lord เนี่ยเป็นคนก่อตั้งและสร้างมันขึ้นมา ซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ขี้แอคมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกายการ์เนอร์ฮอกเกิลหรือรวมถึงมิสเตอร์เทอริฟิกซึ่งทั้ง 3 ตัวละครนี้มีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์นี้อย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าจะมีบทบาทเยอะที่สุดนะ น่าจะเป็นทางด้านของมิสเตอร์เทอริฟิก และที่สำคัญเลยนะที่ผมพูดไปข้างต้นเลยคือ Maxwell Lord ครับผู้ที่ก่อตั้งทีม Justice League International นี้ขึ้นมาเนี่ยเขาสำคัญที่ว่าเขาไปปรากฏตัวครั้งแรกในตัวอย่างของ Peacemaker นะครับ ซึ่งนี่มันบอกหลาย ๆ อย่างกับเรานะครับ ว่าทางด้านของซีรีส์ Peacemaker กับ Superman เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันอย่างแน่นอน แต่ดูจากทรงแล้วนะ Superman เกิดก่อน Peacemaker ซีซั่น2อย่างแน่นอน และฉากต่อมาเนี่ยมันก็จะเชื่อมกับ Peacemaker กับทางด้านของตัว Mr. Terrific เพราะว่า Mr. Terrific กับ Lois Lane และ Superman เนี่ยไปอยู่สถานที่แห่งหนึ่งครับ ซึ่งมันวัตถุลอยเคว้งคว้างมันดูไม่เหมือนโลกครับ มันเหมือนเป็นมิติอะไรบางอย่าง ซึ่งมิตินั้นน่าจะเป็น Pocket Dimension ครับ Pocket Dimension เนี่ยเป็นมิติเล็กๆที่แยกออกมาจากโลกของเราครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้มันสมเหตุสมผลเชื่อมไปยัง Peacemaker เราจะเห็นว่าเขาเปิดประตูไปแล้วก็ไปเจอทางด้านของ Multiverse ของตัวแปรของเขานั่นเอง ซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงไปถึงจุดตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ที่คร่าวๆที่จะวิเคราะห์หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดผมตกหล่นหรือพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย หลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกที่ผมมีต่อตัวอย่างนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ชอบมาก ขนลุกมาก มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่ได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์อะไรที่มันรู้สึกฮึกเหิมหรือมีพลังขนาดนี้มานานแล้ว ผมดู Fantastic Four First Step ตัวอย่างเนี่ยยังไม่รู้สึกฮึกเหิมเท่าอันนี้เลยนะ อันนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นปฐมบทของ Dcu ของป๋าเจมส์กันนะแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความยิ่งใหญ่มากเลยว่ะ มันดีมากๆเลยว่ะ แล้วไหนจะมีการที่มีการกล่าวถึงซูเปอร์เกิร์ลด้วยที่น่าจะมีโผล่มาในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่แบบไม่ได้มีบทบาทมากขนาดนั้นแค่โผล่มาแจมเฉยๆ เพราะทางด้านของซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยจะมีหนังเดี่ยวของเธอเองในปีหน้านะครับ แล้วก็มีโลโบที่รับบทโดยเจสันโมโมอาของเราด้วย ก็คืออดีตอควาแมนนั่นแหละ แล้วท่านผู้ชมล่ะคิดเห็นกันอย่างไรกับตัวอย่างล่าสุดของซูเปอร์แมนนี้ตื่นเต้นกันไหมชอบกันไหมแต่ผมเชื่อว่าชอบแน่นอน กระแสของซูเปอร์แมนตัวอย่างนี้แม่งกบจนคลิปไอรอนฮาร์ทผมแม่งโอ้โหเคว้งคว้างไม่มีใครสนใจ เพลงอะไรครับพี่ซื้อต่อได้ไหมครับ ซื้อได้ครับกูแต่งมั่วนะครับ แมนนะครับมีคิวเข้าฉายไทยวันที่ 10 กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์นะครับมีใน ICEMAX ด้วยนะ ห้ามพลาดนะจ๊ะทุกคนนี้ก็บอกคงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ